ราชบุรีร้านไหนเด็ด เรายกให้ร้านนี้จ้ะสิรีพาทิชรี่ที่ต้องมาลองร้านนี้เนี่ย เพราะว่าเบเกอรี่เขาเนี่ยคือ the best จริงฉันเป็นคนราชบุรี
เอาจริง
ฉันยังไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้
คือ
เพื่อนที่กรุงเทพถามมา ฉันก็เลยไปเสาะหามาจ้ะร้านเขานี่คือเป็นเบเกอรี่
จ้ะ
homemade เลยนะจ๊ะ คือพอมาดูในตู้คืออยากกินทุกอันเลยอะขนมขนมก็มีเยอะมากเลยนะ นี่ถ้าบรรดาแก๊งเพื่อนฉันมานะคะ สั่งทุกอันเครื่องดื่มที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อนะจ๊ะ
เครื่อง
มาที่นี่ต้องมาลอง signature signature ของเขาคือช็อกโกแลตจ้าบอกเลยว่าช็อกโกแลตเขาคือละมุนมากอร่อยจนอยากไปกินอีก
บอก อร่อย
เบเกอรี่วันนี้เราเลือกทีรามิสุจ้ะ เพราะว่าฉันชอบ
คือตัวเนี้ยมีส่วนผสมของเหล้าด้วย แล้วก็ แต่ไม่รู้ว่ามันผสมยังไง แต่มันอร่อยมาก แล้วมันแบบมันไม่ได้เป็นเหล้าจ๋านะ มันจะแบบละมุนอะมัน shake เป็น layer อร่อยอันนี้อร่อย
ปกติไม่ค่อยทานเบเกอรี่นะจ๊ะ แต่วันนี้ต้องขอลองจ้ะ ชีสทาร์ตที่นี่ก็คือเด็ดนะจ๊ะ บอกเลยต้องมาโดนจ้ะ มัทฉะสตรอเบอรี่มิ้นท์อันนี้ก็คือดี ใครมาราชบุรีแล้วชอบเบเกอรี่ฉันแนะนำร้านนี้จ้ะ คุณภาพตามราคาจ้า มาจ้ามาเที่ยวราชบุรีบ้านฉันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ